สวัสดีค่ะ ห่างหายทำคลิปไปซะนาน นี่เข้าหน้าหนาวแล้ว เรามาทำโลชั่นใช้กันดีกว่า แต่วันนี้โลชั่นเราจะแปลกในแง่ที่ว่า เราไม่ได้ทำโลชั่นธรรมดา เราตีให้มันขึ้นวิป เหมือนวิปครีมอะค่ะ ฟูๆเบาๆ แล้วมันน่าใช้ จูงใจให้น่าใช้หน่อย เราทำโลชั่นตามสูตรปกติเนื้อหนักๆเนี่ย แต่เราจะตีให้ขึ้นวิป ไม่ยากเลย ลองดูส่วนผสมก่อนนะคะ ตระกูล butter butter นี่ให้ความชุ่มชื้นเราจะใช้ประมาณร้อยกรัม ในร้อยกรัมนี่เราจะมี cocoa butter สามสิบห้ากรัม ในนี้มี shea butter ห้าสิบ mango สิบห้า สองถ้วยนี้ก็ร้อยกรัม ส่วนน้ำมันจะใช้ประมาณยี่สิบกรัม น้ำมันใช้อะไรก็ได้ ในที่นี้เราใช้น้ำมันมะพร้าว น้ำมันอัลมอนด์ โจโจบา ละหุ่ง อันนี้ไม่ซีเรียส ถ้าเราทำขายต่างประเทศนี่เราก็ใช้น้ำมันมะพร้าว น้ำมันมะพร้าวอยู่ต่างประเทศก็จะแข็งไปในตัว และส่วนที่ให้ความชุ่มชื้นก็มีกลีเซอรีน กลีเซอรีนที่เราทำเบสสบู่ หรือจะใช้น้ำผึ้งแทนก็ได้ แล้วก็วิตามินอี วิตามินอีนี่ใช้สักสองแคปซูลหรือหยดลงไปอะค่ะ บอกไม่ได้ ไอ้กลีเซอรีนก็ใช้สักสาม สามกรัม สุดท้ายก็คือน้ำหอม ถ้าจะใส่สีก็ใส่สีไมก้าตีไปตอนผสม การทำครั้งแรกนี่ก็คือ หนึ่ง cocoa butter ละลายยาก จุดหลอมเหลวก็จะสูงนิดนึง เราละลาย cocoa butter ด้วยไมโครเวฟ ใช้ไฟอ่อนนะคะ ไฟกลาง ให้ละลาย พอละลายเสร็จเราก็จะใส่ส่วนนี้ลงไปคนให้เข้ากัน ถ้ายังไม่ละลายอีกก็เข้าไมโครเวฟอีก แต่ถ้าเกิดว่านักเรียนไม่มีไมโครเวฟทำยังไง ใช้หม้อสองชั้น เอาหม้อตั้งไฟใส่น้ำแล้วก็หม้อชั้นในใส่ คนทำเหมือน double boil แล้วแต่ค่ะ ที่สำคัญคือไม่ให้ใช้ไฟแรง เดี๋ยวเรามาทำกันเลยนะคะ เรานี่เข้าไมโครเวฟก่อนด้วยไฟอ่อน ไฟกลางๆ ประมาณ ห้า นาทีหรือ สิบ นาทีค่ะ รอจนเขาละลาย เมืองไทยรู้สึกยังไม่มีใครทำมั้ง body butter แบบเป็นวิป เราก็ลองมาทำกันดู เผื่อเป็นจุดขาย ง่าย ส่วนผสมไม่มีอะไรยุ่งยาก บางทีเราก็อาจจะเบื่อโลชั่นบาร์รูปแบบเดิมๆ เป็นก้อนเก็บยาก เลอะเทอะมือ ลองใช้แบบวิปดู อาจจะได้สินค้าตัวใหม่ที่ไปขายกัน ตระกูล butter นี่เราใช้อะไรก็ได้นะคะ ที่ ที่ ที่คิดว่าเราหาได้ง่ายๆ เพียงแต่ว่า mango butter ที่เราใช้เนี่ยอาจจะหายากนิดนึงในเมืองไทยหาที่ขายยาก แต่มันจะช่วยเรื่องความชุ่มชื้น mango butter นี่มาทำ มาทำลิปก็ดี shea butter เราทำสบู่กันอยู่แล้ว ส่วน cocoa butter นี่ใน ในกิจการเบเกอรี่เขาก็ใช้กันอยู่ หาไม่ยาก ถ้าอยากได้ยังไงก็ลอง inbox มาคุยกับคุณสารัตดู อาจจะแบ่งสินค้าให้ได้ ให้ไปลองเล่นดู วันนี้เราทำไม่เยอะอะค่ะ ลองเล่นดูแล้วก็ลอง ลองทำดู อาจจะได้ไอเดียอะไรใหม่ๆไป น้ำมัน น้ำมันที่เราใช้อยู่เนี่ย เอาน้ำมันพื้นๆเลยที่หาได้ เพียงแต่ว่าโจโจ้บาร์ที่เราใช้เนี่ยมันดีกับผิว ดีต่อผมและผิว กิโลหนึ่งถ้าของฮงฮัวก็จะ สองพันห้าร้อย ก็ใช้ไม่เยอะค่ะ น้ำมันเราใช้หมด ยี่สิบ กรัม หรือใช้น้ำมันมะพร้าวสกัดเย็นบ้านเรา กิโลหนึ่งประมาณ ห้าร้อย บาท อุดหนุนคนไทย แล้วก็มีวิตามินอีเยอะด้วย ส่วนที่เหลือจะเป็นน้ำมันงาหรือน้ำมันทานตะวันอะไรก็อยู่ที่เราเลือก น้ำมันรวมกันแค่ ยี่สิบ กรัมเอง ยังละลายไม่หมดนะคะ วิธีการทำคือเราละลายโกโก้ก่อน เสร็จแล้วเดี๋ยวเราจะใส่พวก butter สองตัวนี้ลงไป ให้ละลาย ถ้ายังไม่ละลายเราก็เข้าไมโครเวฟ ให้เขาละลายเป็นน้ำ เสร็จแล้วเราจะเติมน้ำมันลงไป เติมไม่หมดนะคะ เติมสองในสามส่วน คนให้เข้ากัน แล้วเอากลับไปแช่ตู้เย็น พอเย็นๆ พอเป็นไขๆขึ้น เหมือน เหมือนน้ำมันหน้าหนาวอะ่ะ แล้วเราก็มาตีให้ขึ้นวิป แล้วเทน้ำมันส่วนที่เหลือลงไป ใส่วิตามินอี ใส่กลีเซอรีน น้ำหอม จบบรรจุขวดขาย เราไม่ได้ใส่สารกันเสียนะคะ เพราะว่าทำแบบโฮมเมด ขั้นตอนไม่ยาก เดี๋ยวค่อยมาดูกัน ละลายเกือบหมดแล้วค่ะ นี่นะคะ เขาละลายยังไม่หมดดีก็ไม่เป็นไร เดี๋ยวช่วยเขา เพราะยังไงเราต้องเอาสองตัวนี้เข้าไปหลอมอยู่ดี การหลอมพวกนี้ไม่ต้องใช้ไฟแรงนะคะ ใช้ไฟกลางๆก็พอ เข้าไมโครเวฟหลอมอีกทีหนึ่ง ถ้ามี double boil ก็ตั้งเตา เราใช้ไมโครเวฟง่ายดี สูตร butter นี่ บางคนเน้นแต่ shea butter ก็ได้ เพราะว่า shea butter นี่เป็นหาง่าย พอเอ่ยชื่อ shea ยังไงก็ขายได้ คนรู้จัก เดี๋ยวเรารออีกแป๊บหนึ่ง หรือถ้าใครมีสูตรโลชั่นบาร์นะ โลชั่นบาร์เราก็จะไม่ใส่น้ำ สูตรนั้นก็เอามาทำ body butter ได้ เพียงแต่เราตีขึ้นวิป การตีขึ้นวิปยังไงต้องใช้ความเย็นในการเข้าช่วย คนช่วยหน่อย ไม่ต้องรอให้เขาละลายในไมโครเวฟจนหมด สีเหลืองมาเหลืองจากโกโก้ เนี่ยค่ะ พอละลายหมด เราก็ใส่น้ำมันไปที่เหลือ เกือบหมดนะคะ ไม่ต้องหมด สองในสาม คิดทำไงมันถึงขึ้นวิปได้ เราก็ต้องไปแช่เย็น ทีนี้ถ้าแช่ทั้งถ้วยเนี่ย ความที่แก้วมันร้อน เดี๋ยวเราจะถ่ายภาชนะ ใส่กระมังเนี่ยเย็นเร็ว ประมาณสิบนาทีนะคะ เข้าตู้เย็นไว้เลย เอาทั้งกระมังนี้ไปเข้าตู้เย็นนะคะ นี่ค่ะ ออกมาจากตู้เย็นแล้ว เหมือนน้ำตาลปี๊บ เดี๋ยวเราก็จะเอามาปั่น ลองคิดว่าเดี๋ยวลองปั่นในนี้ จะได้ไม่กระจายเยอะ เหมือนเราทำท็อฟฟี่ยังไงอย่างนั้นเลย เสียดาย ให้หมด ช่วงนี้ก็ใส่ กลีเซอรีน กลีเซอรีนประมาณสามกรัมเองนะคะ ให้ความชุ่มชื้น หรือจะใส่น้ำผึ้งก็ได้ กลีเซอรีนนี่เขาทานได้นะคะ ผสมทำเป็นยาให้เด็กทาน ท่านรองบอกว่าทำระเบิดก็ได้ อันนี้คือวิตามินอี เราไม่มีแคปซูล เราเทเอา อันนี้คือน้ำหอม น้ำหอมนี่วันนี้ครูใส่ประมาณสิบ สิบมิลลิลิตร ยังไม่ทราบว่ากลิ่นจะขนาดไหน ปั่นเลยค่ะ เออเออ เดี๋ยวขออนุญาต ถ้าใครตีวิปไม่ขึ้นก็ไปแช่เย็นให้เย็นจัดๆ หอมหอมเราต้องเติมน้ำหอมไหม อ่ะหอมแล้ว เอาละมันขึ้นขนาดนี้เราเติมน้ำมันส่วนที่เหลือ สุดท้าย เหมือนทำเค้กยังไงอย่างนั้นเลยเนี่ย สูตรไม่ตายตัวนะคะ อยู่ที่เราว่าอยากจะเป็น วิปปิ้งครีม เอ้ยว่า เป็นวิปครีมโลชั่น บอดี้โลชั่นอะไร เข้าใจยังว่าทำไมต้องเปลี่ยนมาใช้แบบนี้ จะได้ไม่กระเด็น ถ้าใครมีเครื่องตีตีขนมนะคะ ตีเบเกอรี่ก็ใช้ตัวนั้นก็ได้นะคะ ลืมไปมีปุ่มเทอร์โบ โอ้ เนื้อเบามากเลย น่าจูงใจให้ลูกค้า ทาบอดี้วิป ลืมบอกไปว่าถ้าใครจะใส่สีนะคะ ให้ใส่สีไมก้าก่อนเราตีนะคะ ถ้าทำเบเกอรี่หรือทำชิฟฟ่อนนี่ อย่างนี้ก็ถือว่าได้แล้วเนี่ย ตั้งยอดอ่อน ทำชิฟฟ่อนนะคะ งั้นถ้าใครซื้อ stick blender นะคะ ซื้อรุ่นนี้ เขาจะมีแถมตัวนี้และมีแถมถ้วย คุ้มค่ะ สามพันแปดร้อย สามพันเก้าร้อย เสร็จแล้วนะคะ เราบรรจุลงภาชนะเลยค่ะ น่าใช้ไหมคะ เหมือนแต่งหน้าเค้กเลย ภาชนะนี้เราฆ่าเชื้อโรคด้วยสเปรย์ด้วยแอลกอฮอล์แล้วนะคะ ถ้าใส่สีชมพูคงจะสวย ปิดฝาแล้วติดสติ๊กเกอร์ตรงนี้นะคะ ในนี้มี shea butter cocoa butter mango butter เห็นไหมคะ ดูจะเหี่ยวไปหน่อย ส่วนน้ำมันที่จะใช้น้ำมันอะไรนี่ก็ไปลดไปเพิ่มเอง ว่าต้องการน้ำมันมะพร้าวโจโจบา หรือหรือบางคนอาจจะใช้แต่ shea butter อย่างเดียวถ้าหาอย่างอื่นไม่ได้ ก็ไม่ผิดนะคะ ก็ได้คุณสมบัติของ shea butter shea butter จะซึมสู่ผิวได้เร็ว ลดผิวหยาบกร้าน เขาเขาจะลงลงลงไปลงไปเร็วค่ะ ลง ผิวหนังไปชั้นแรกเนี่ยเขาจะลงไปเร็วมาก ครูทาซะใหญ่เลย อยู่เลยค่ะ ได้ทั้งน้ำมันได้ทั้ง butter เขาซึมเร็วนะคะ แล้วก็อันนี้ก็เป็นเนื้อวิป ทาง่าย ชวน ชวนกันหน้า หน้าทา โลชั่นปกติบางทีเราเบื่อ ทำเป็นเนื้อวิปทา ได้อีก feeling หนึ่ง ลองทำกันดูนะคะ สงอะไรก็ inbox เข้ามาถาม inbox ถามแบบซ้อนสุขก็ได้หรือถามครูก็ได้ เดี๋ยวเราพบกันคลิปหน้าค่ะ